ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิว Minecraft 0.17.0 b1 นะครับ เรามาเข้าเกมกันเลย การสร้างก็เหมือนเดิมนะครับผม เหมือนเดิมทุกอย่าง เราไปดูของกันว่ามันจะเพิ่มอะไรมาใหม่ เจ้าตรงนี้นะครับ มันจะยาวกว่า 0.16 นะครับ อ้าว เด็ก มันมีตัวอะไรเยอะแยะมากมาย ให้ผมตั้งค่าแป๊บหนึ่งเนี่ยครับผม มันก็ในช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมมา ช่องนี้นะครับ ก็จะมีนี่ครับ อ้าว บั๊กเกมหรือเปล่า อาจจะเป็นบั๊กแหละ หัวมังกรนะครับผม แล้วก็ Ender Chest ใช่ไหม เขาเรียก Ender Chest หรือเปล่าแล้วเจ้านี้ครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำอะไรได้ นี่ก็ไข่มังกรครับ Ender Chest ใช่ไหม ลองใส่ของลงไปดู แล้วก็ไปวางอีกตรงไหนก็ได้ แล้วก็วางจะมีของ น่ะ ใช่ด้วย ฮะ เหมือนกล่องวาร์ปอะแล้วก็หมดหรือยัง หมดแล้ว แล้วก็ในช่องนี้ก็จะมีไข่มาใหม่ แล้วก็ลูกตาของตัวอะไรนะ Enderman ของ Enderman แล้วก็หมดละ แค่นี้ โอ้ ผมเกือบลืมไอ้เจ้านี้ด้วย Jetpack ใช่ไหม มันบินได้ด้วย ในคอมมันบินได้ด้วย อันนี้มันบินยังไงนะ มันบินยังไงวะนี่ นี่ครับ Enderman ลูกตาของ Enderman อ้าว เอ้ย ตกใจ <laughs> เจ้าตัวนี้ก็ เป็นตัว อ้าว วาร์ปได้ด้วย โอ้ my god มันเป็นอะไรที่สุดยอด ตัวอะไรวะเนี่ย แม่งหายตัวได้ด้วย ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย ลองปรับเป็นโหมดเอาชีวิตรอด มันทำเหี้ยอะไรได้ ถ้าพูดคำหยาบก็ขออภัยกันด้วยนะครับผม เอ้ย อะไร มันยิงอะไรมา มันยิงอะไรวะ อ้าว อือหือโอ้โห บินได้ What the fuck อ๋อ รู้แล้ว ตัวนี้คือตัวอะไร ผมรู้แล้ว มันจะเป็นตัว ที่มันจะยิงลูกอะไรออกมาแล้วก็ทำให้เราลอยได้ แล้วก็ตกลงมาตายนะครับผม ซึ่งเราต้อง เบิ้ลสองเลย อย่า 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 พอแล้ว เอาอีกแล้ว มันเอาอีกแล้ว มันตามไม่หยุดเลยเฮ้ย กูตายดีกว่างานนี้ มันโดนอีกแล้วเฮ้ย โดนอีกแล้ว มันจะเอาให้กูตายเลยไหม โอ้แค่กูตกลงไปกูก็ตายแล้ว ตายเลย ก็ประมาณนี้แล้วครับผม เอ้ย หมวกมังกรมัน เอ้ยเดี๋ยว เฮ้ย บั๊กหรือเปล่า บั๊กเกมหรือเปล่า โอ้ นี่ครับ นี่ มันใส่ได้ด้วย ฮ่า สุดยอด เดี๋ยว เขาปล่อยเป็นไงวะ ปรับตรงไหนวะ ช่างมันเถอะ หน้าตา โห สุดยอด สุดยอดเลย ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ การรีวิวเกม Minecraft 0.17.0 b1 อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดี บ๊ายบาย